คำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องของคนมีบุตร ไม่มีบุตร และผู้ที่ต้องสูญเสียบุตรไป ตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงทราบว่า พระชายาให้กำเนิดพระโอรส ทรงอุทานว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอ พันธนาการเกิดขึ้นแล้วหนอ เทวดากล่าวว่า คนมีบุตรย่อมยินดีในบุตรทั้งหลาย คนมีโค ย่อมยินดีในโคทั้งหลาย เพราะอุปธิคือความดีของคน ใครไม่มีอุปธิบุคคลนั้นไม่ยินดีเลย อุปธิหมายถึงกิเลสความพัวพัน เหตุของการเวียนเกิด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า บุคคลมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรทั้งหลาย บุคคลมีโค ย่อมเศร้าโศกเพราะโคทั้งหลายเหมือนกัน ฉะนั้นเพราะอุปธิเป็นความเศร้าโศกของคน บุคคลใดไม่มีอุปธิ บุคคลนั้นไม่เศร้าโศกเลย นางวิสาขาโศกเศร้าเพราะบุตรเสียชีวิต มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนว่า น้ำตาโศกเศร้าของเธอ ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ มากกว่าน้ำในมหาสมุทร ผู้ใดมีสิ่งที่รัก100ก็มีทุกข์100ผู้ใดมีสิ่งที่รัก90ก็มีทุกข์90ผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่งผู้นั้นก็ทุกข์หนึ่ง ผู้ไม่มีสิ่งที่รักผู้นั้นก็ไม่ทุกข์ ความทุกข์มากมายในโลกนี้ที่เกิดเพราะอาศัยสิ่งที่รัก เมื่อไม่มีสิ่งที่รัก โศกเป็นต้นนั้นย่อมไม่มี ผู้ไม่มีสิ่งที่รักย่อมไม่มีทุกข์ ผู้ไม่ต้องการโศกเศร้าก็ไม่ควรรักสิ่งใด